อ้าว คูณเงินแทน โอ้ยจะเล่นอะไรดีวะ อ้าวจัดอันดับ ไม่ขึ้นไม่ลงแม่งอยู่นี่เจอแต่เทพทั้งนั้นเลยเมื่อวานเนี่ย อ้าว โอ้ย ปั๊บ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  ปาปาปาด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 าปาปาปาดาปา วันนี้ต้องถึง โอ้ถ้าวันนี้ห้าร้อยนี่ สบายเลยนะ ยิ้มเลย โอ้ยปวดแขน นี่จีดอ
다 부셨어 이 새끼야?
นี่เหรอ
너 얼마나 악마냐, 그치?
อ่ะจื้อจื้อจื้อมงก็
大妖怪よ、覚醒するがいい。
ススラレない。
누가 부셨다 나 진짜 나오면 그럴 수 있을 것 같아. 살짝 내가 가이가 저 포워드가 이렇게 나왔으면 좋겠다라는 굉장히 간절한 바람이
เลือกทีหลังเสือกเลือกทับ จีจี
와, 언제 정말 저걸로 얼마
さあ、私と共に戦ってく れ。
예전에 화면에 마우스 빼면 카드 설명 나오던데 오늘 안 나왔던데.
正義のために
아, 아니요, 아니요.
進め。
그거
時は来 た。
제가 컴퓨터를 두 개로
先はった。
게임컴, 송출컴 나누고 나서부터 쓰는 문제인데 그게 게임컴, 송출컴이 달라지면 제가 그거를
注意せよ。
없어요. 잘 안 똑같아요.
あんなに強いあやかしが源家の犬か。注意せよ。自分の防御の塔を守れ。
와,
守れ。
근데 야, 일부러 뭐 간판원이라도 넣었나? 얘 지금 뭐 그거 아 그거
今だ。
ดูดิแม่งเอามิกมาสองตัวอย่างเงี้ย
私より強いのは我が友だけだ。撤退せ よ。
해적 공포 해적
เหนื่อยอะ
그걸 원하고 있다고 지금.
撤退せよ。
또 만나는 여자 혼자한다.
あんなに強いあやかしが源家。
โอเค สบายๆนะเรา
근데 왜 나
ไปเรื่อยๆ
왜 나는
แต่มันโดนกดอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเรามาเจอตัวแพ้เลนนะ
내가
โอเค
私より強いのは我が友だけだ。
โอ้โอ้โอ้
の揚力が足りん。
เข้าค่ายก็ดีเนี่ยได้เจอเพื่อนไง
그러니까 적자
เป็นการได้เจอผู้คนนะ
라는 거
เด็กสมัยนี้ต้องการแบบนั้นนะ ไม่งั้นการเข้าสังคมมันจะไม่มี จ้ะ เก่งจ้ะ เก่งจ้ะ กลับไป
이렇게 다음 경기가
กูไล่มึงกลับได้แล้วรอบมึงแล้ว สบายใจกูแล้ว
여러 개를 해야 돼요.
LoL อีกสองวันเว้ย แต่วันนี้ต้องเช็คเมลนะ ใครที่ลงทะเบียนไว้ต้องเช็คเมลนะเพราะว่าวันนี้มันเปิดแล้ว
私より強いのは我が友だけ。
ต้องบอกว่ามันเปิดให้ เอ่อ ให้คนที่ลงทะเบียนเล่นวันนี้ แต่ถ้าใครไม่ได้ ใครไม่ได้สิทธิ์รับเชิญไปเล่นก็รออีกสองวันเปิดเป็นทางการ อ๋อ ปวดไหล่ ปวดแขนอะ ไม่รู้โดนอะไร แม่โทรไปบอกแม่แม่บอกว่า
あんなに強い
ลองไปไหว้เจ้าที่ดูนะ
源。
มันปวดแปลกๆ คือมันปวดไล่ขึ้นไล่ลงแบบ เป็นลูกหนูเลยอะ เออ มันเก่งกว่ากูเหรอวะ มันเก่งกว่ากูเหรอ มันจะเก่งกว่ากูเหรอ
私より強いのは我が 友だけだ。
한 개의 수를 던지기에 굉장히 고민하는 것 같지만 아, 빡치는 거 알고
の揚力が足りん。
ขี้แตกนะฮะ
集合せよ。
빡친다.
あんなに強いあやかし、
ตัวเทสดิ
源家の揚力が足りん。
เปิดทดสอบไง โค้ดเบต้า
안 받을 때가
เปิดจริงๆ
막
ปิดโค้ดเบต้าประกาศออกมาแล้วอะปิดโค้ดเบต้าสิ้นตุลา ประกาศออกมาแล้วจาก Official เลย โค้ดเบต้าสิ้นตุลา นั่นก็หมายความว่าสิ้นตุลาจะล้าง ไอ ดี หมด Official บอกว่า
今、
ทุก ไอ ดี จะถูกล้างล้างใหม่หมดเลย
私より強いのは我が友だけ。
ก็แสดงว่าพฤศจิเราอาจจะได้เล่นตัวเต็ม
退せよ。
หรือไม่ก็ต้นธันวาไม่เกินเนี้ย น่าจะเป็นต้นธันวามากกว่า ก็ต้องรอ
風影初の儀。
仲間がやられました。
이번엔
源家の犬か。
또 이거
味方の石像が破壊。敵式神討ち取ったり。
หมั่นหน้ามึงไงสัตว์ไม่มีเหี้ยอะไรหรอกจริงๆกูหมั่นหน้ามึงแค่นั้นเอง
注意せよ。
나 원래 이기면은 모르는 이기면 딱 같은 다음에 약간 이런 거 하려고 그랬는데 내가 씨나인에 좀 더 이런 거 해 보려고 그랬는데
มึงห้าวอ่ะเพื่อน
敵式神
ต้นเกมเนี่ยกูบอกว่าอย่าเปรี้ยว
討ち取ったり。
ตอนนี้คืออะไรเนี่ย
그런 거 해 볼라
นี่คืออะไรนี่คืออะไร
콩 마셔서 아무래도 질 것 같아.
ไอ้เหี้ย carry อะไรเนี่ย
仲間がやられました。
이런 생각을 했다.
ต้องเข้าไปช่วยเขาทดสอบอยู่แล้วมันไม่มีทางที่จะไม่เข้าไปช่วยเขาหรอก
플로리는 역을 줄 거라고.
เพราะว่าเขาจะ มันคือการเก็บข้อมูลเพื่อเอาเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์นะ
仲間がやられました。援軍が参戦。仲間がやられました。
สองคนหายไปสองคน
敵式神討ち取ったり。
หายไปสองคนหายไปสองคนอือหือไอสัตว์เอ้ยถ้าเราแบบ
일 레벨 참
มีท่า skill อีกสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งอึกอ่ะเราไม่ได้ออกของรี cooldown มา
내가 하루 더 빨라서
เลนล่างโคตรยับเลย report noob
今
เนี่ยตัวไม่เลือกไอ้สัส
私より強いのは我が友だけ。
เนี่ยผมไม่มีแฟดไงตะกี้เนี่ยถามมึงสู้กูไม่ได้ตะกี้มึงต้องเอาปลาทองมาสู้ไอ้สัสกูถามจริง
味方の石像が破壊された。あんなに強いのは
ไอ้สัตว์มันเป็นแค่เศษสวะไอ้เหี้ย
騎士の揚力が足りん。電光石火。味方の石像を守れ。
ไอ้เหี้ยเนี่ยนูบ
縁切り終了。味方の石像が破壊された。撤退せよ。
เอ้ย
敵式神討ち取ったり。
ถอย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 
仲間がやられました。
อาติไม่มาเฮียไปใช้ด้านบนหมด โหแล้วแม่งยับเลยอะ
味方の石像が破壊
เนี่ยลงแรงมาแล้วเจออย่างเงี้ยเห็นป่ะ
今
อย่างที่บอกอะแรงเนี่ยแม่งไม่เกี่ยวกับฝีมือหรอก
私より強いのは我が友。
ขอแค่ขยันลงอะ เดี๋ยวแม่งก็จะเจออย่างเราเนี่ย เดี๋ยวออกมั่งเดี๋ยวเล่นแบบแปลกๆมั่งเดี๋ยวครบอะ อวยอะไรมึงเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
この腕、敵式神討ち取ったり。使命がある。
เรียบร้อยไปสัตว์ อรุณสวัสดิ์ครับผม ก็วันนี้วันนี้สุ่มไง ก็อย่างที่
集合。
ผมแจ้งไปหมดแล้วนะ ผมแจ้งรายละเอียดไปหมดแล้วไม่ต้องห่วง วันนี้สุ่มอีกสองวันเปิดเล่นฮะ
味方の石像が破壊された。
อ่านดีๆภาษาอังกฤษไม่เข้าใจไม่ยากนะภาษาอังกฤษเนี่ยเชื่อผมวันที่สิบหก วันที่สิบหกอ่าเปิดให้เล่นเฉพาะบางคนก็คือแรนดอมวันที่สิบแปดเปิดให้เล่นทุกคนฮะ
味方の石像を守れ。
ภาษาอังกฤษอ่านไม่ยากเชื่อพี่ดิง่ายๆ
敵の防御の塔。敵式神討ち取ったり。
โอ้ยครูนึกว่าเก่งนะนี่
敵式神討ち取ったり。
วันนี้ใครที่ลงทะเบียนไว้ก็ไปเช็คเมลเอาว่าว่ามีหรือเปล่าแค่นี้
耐えきれまい。敵式神討ち取ったり。
私より
อ่านไหม
強いのは我が友だけだ。仲間がやられました。
ใช่ภาษาอังกฤษไม่ยากนะ
味方の石像。
คือถ้าเริ่มเข้าใจมันนะเราก็จะเริ่มรู้ว่ามันคืออะไรนะ
敵式神討ち取ったり。
มันมันไม่ยากเลยอ่ะอย่าไปหนีมันอย่าไปแบบ อย่าไปใช้ Google Translate บ่อยอ่ะที่เดี๋ยวแม่งงง แนะนำว่าลองแบบงูปลาปลาไปเอง
お前を必ず連れて帰る。代償は痛い。味方の石像を守れ。
เพราะว่าเขาแจ้งมาละเอียดนะ ก็อย่างที่แจ้งรายละเอียดไปว่าวันที่ สิ้นเดือนตุลาเขาจะล้าง ไอ ดี ด้วยเพราะนั้นก็เข้าไปร่วมทดสอบอย่าอย่าไปหนีการทดสอบเพราะว่าการทดสอบเนี่ยเขาจะเก็บข้อมูลเรา เพื่อที่จะทำให้เอ่อ
私より強いのは我が友だけ。仲間がやられました。僕の腕、敵式神討ち取ったり。封印、総国の断り。敵式神討ち取ったり。
สวย ตามจินมึงทำได้กูรู้
敵の石像、味方の石像を守れ。
สวยห้าวไงห้าวไงมานาไม่มีห้าวไง
敵式神討ち取ったり。
ตุ้ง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 
敵の石像を破壊した。
ตุ้ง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 
仲間がやられました。
นี่ยังไก่อะฮะ หืมเอาเหรอ
撤退せよ。電光石火。
ถามใจว่าจะเอาเปล่า
耐えきれまい。
ไม่ต้องหน
式神討ち取ったり。
ี ไม่ต้องหนีเพื่อนไม่ต้องหนี ไม่ต้องคิดว่าจะต้องโดดหลบบิงเบิ้งเลอะเทอะเชื่อกูดิ
あんなに強い源。
เลอะเทอะเลอะเทอะ มาไงตัวห้าว ตะกี้มันห้าสี่ไงมันก็เลยห้าวไงมาดิ
敵の石像を破壊。
ไปไหนอะสัตว์
の揚力。連れてくれ。代償はいとわない。味方の石像を守る。獅子奮陣。
กูหมั่นหน้ามึงมากไอ้สัตว์อีปะทองเนี่ยไอ้เหี้ยไป
討ち取ったり。
ไอ้เหี้ยเหมือนเก่งไอ้สัตว์
ヤマタノオロチを討伐せよ。強いのは我が
ควยห้าสี่นี่เหมือนเก่งอ่ะกูบอกเลย เหมือนเก่งอ่ะมึงอ่ะ
敵式神討ち取ったり。
เหมือนเก่งอ่ะมึงอ่ะห้าสี่เนี่ยเหมือนเก่งอ่ะ
あんなに強いあやかしが。
อ้าวจะเอาเหรอหึ
進撃開始。
จะเอาเหรอ อ๋อจะเอา อ๋ออยากได้อ๋ออยากลอง
敵の石像を破壊した。
อยากลอง damage อยากลอง อย่าหนีดิ เวลาชวนทะเลาะเนี่ยไม่ชอบเลยหนีเนี่ยไม่ชอบเลยคนหนีเนี่ย ไม่ชอบเลยคนหนีเนี่ยไม่ชอบเลยไม่ชอบเลยจริงๆบวกบวกให้สุดดิสัตว์
仲間がやられました。一気当選。
อืมมาดิ ใครอีกนี่เหรอ หมดอะห้าสี่อะ หมดไหนสัตว์
獅子奮陣。
ทำไมเหรอ ทำไมเหรอมึงอีกตัวเหรอ
お前を開放するかい。
หมดอะ
代償はいとわない。
กูบอกเลย
敵式神討ち取ったり。
ตรงนี้แล้วแหละพวกเราอะ
ヤマタノオロチをズタズタにしよう。
แม่งก็ไม่อยากหลาบไม่จำนะ
私より強いのは我が友だけだ。仲間がやられました。
ไอ้เหี้ยคนแบบเนี้ย มึงคิดว่ามึงถึกคนเดียวเหรอไอ้สัตว์ หืม มานี่
真空怒涛。
移動破壊。
ไอ้สัตว์
通せのよ。騎士のよ。強力な援軍が戦場に参入。
ไอ้เหี้ยคนละฝุ่นเลยมึงกับกูอ่ะกูบอกให้
騎士の能力が足りん。
ฝีมือคนละฝุ่นเลยเพื่อน ไอ้สัตว์
あんなに強いあやかしは源家の犬か。
พอห้าสี่เนี่ยเก่งเหลือเกินไอ้เหี้ยฝั่งนู้นน่ะ ผมก็ว่าทำไมแปลกๆไว้สัตว์เลนล่างมันโดนดันแตกรัวๆเลยวะ อ้อมเพื่อนวะ มึงอ้อมเพื่อนวะ
仲間は誰も天下無双のは我が友だ。
มึงอ้อมเพื่อนกูเหรอ นี่แล้วต้องนี่แล้ว
天下無双。
มันหายไปสองแล้วต้องนี่แล้ว จบไปสัตว์ เลือกยอมแพ้เหรอ อือไอสัตว์ แม่งไอ้เหี้ย ห้าสี่คนแม่งเก่งเกินฝั่งนู้นโหโดดใส่เราแบบ ก็ว่ามันแปลกๆไอ้สัตว์ทำไมเลนล่างมันเหี้ยจังวะ จินแม่งแบบสู้ไม่ได้เลย
森の王はこの俺だ。
แพ้แม่ง ศูนย์จุดห้า report แม่งก่อนที่แม่ง เอ เอฟ เค สัตว์ นากาเสะแม่งแบบ ไม่รู้ไม่เห็นไม่เห็นมันตั้งแต่แรกอะรู้แต่ว่าอีเมอีเนี่ย อีตัวเนี้ยเป็นตัวเปิดให้มัน อีห่าเนี่ยอี อีชิรานุยอะเปิดให้มันตลอดเลย เปิดแล้วก็ไม่ได้ไง แต่ไม่เห็นว่ามันเล่นยังไง ไอ้ที่ไม่อย่างแสบอะไอ้สัส แต่มันไม่ได้ช่วยใครเลยมันเข้าไปหลอยเขาเห็นป่ะ assist มันเลยไม่ขึ้น ไอ้จินก็ยิงไม่เข้าไอ้เหี้ย เหี้ยน้องปลาทองเนี่ยตัวดีเลยสัตว์ตัวห้าวเลยกับไอ้ตัวนั่นน่ะ ไอ้ตัวแท้งมันน่ะเปรี้ยวเหลือเกินเหี้ยเล่นไอ้สัตว์ อย่าลืมนะ ไปเช็คในอีเมล ใครลงทะเบียนอีเมลใครลงทะเบียนไว้ก็ไปเช็ค เผื่อจะฟุกได้มา แล้วก็ไปช่วยเขาเก็บเอ่อคือเขาจะหาจาก ต้องบอกว่าอะไรวะเขาหาจากไอ้เนี่ย เขาเก็บจากเอ่อ stat ของผู้เล่น ว่าเอ้ยคนนี้ เอ่อ เล่นแล้วไม่พอใจแบบนี้ ระบบที่เข้าไปแล้วมันยัง lag อยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันยังกระตุกอยู่ไหมอะไรเงี้ย เขาจะเก็บทุกอย่างเลย skill ใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้าง ผู้เล่นชอบหรือเปล่า จากที่ skill ใช้ไปอะไรเงี้ย เขาจะเก็บทุกอย่างอ่ะ
롤 이다 롤이다
มันก็เลย
롤 이다.
ฮะ คืออะไรวะ
아, 맞아줘서 다행이야. 맞아줘서 다행이야.아,제발 이거
ตอบมั่วๆไปเดี๋ยวแม่งก็ถูก
야수 살상 살상이 장난이 진짜. 아, 이거 맞는 거 같아. 아니, 가봐야 해.
ดูก่อนว่าจะเล่นอะไร
이거래, 이거래,
กำลังหาข่าวอยู่
살상, 살상밖에 없단 말이야.
ต้องดูข่าว ขอเช็คข่าวก่อนนะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง บางครั้งก็ลืมนะว่าตัวเองลงทะเบียนอะไรไว้บ้าง ครับผม ลงทะเบียนหลายเกมไม่ก็จะงงๆนะ หิวอ่ะ หิวแต่ต้อง play safe ช่วงนี้
와, 궁을 두 개를 써? 아니, 나 턱인 줄 알았어. 이거 막 딜, 딜 연습 완벽한 이렇게 쓰는 거 보고. 와. 아니, 근데 얘 안 잡으면 또 딜 맞아야 되 니까.
สาม สี่ห้า
아, 너무, 너무 약간 마음이 사백만 만.
ยังไงนะเนี่ย
살짝
ทำกับข้าวกินก่อนดีกว่าหิว ไป